สระทั้งสี่สระนี้มีความเชื่อว่าน้ำจะซับขึ้นมาตลอดเวลา
ครับผม มีศีรษะเลยเหรอครับ
ทั้งสี่สระปกปักรักษาดูแลให้เกิดน้ำซับเกิดความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะขยายใหญ่แค่ไหนก็ตาม
ครับ
น้ำไม่เคยเหือดแห้ง สระทั้งสี่สระเนี่ยเป็นสระจตุรมุข
ครับ
ครับ
ก็คือมีทางขึ้นไปสี่ทิศของสระ
ครับ
สระฝั่งนู้นเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงคือสระแก้ว
สระแก้วครับผมครับ
นะ
ครับ
ครับน้ำจะเป็นน้ำพระพุทธมนต์เอาไปทำพระพุทธมนต์แก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาสระคา
คา
สระคา
สระคาเนี่ยกันพูดผีปีศาจสิ่งชั่วร้ายเหมือนหญ้าคานะฮะ
ครับ
อ๋อ
กันพูดผีปีศาจสิ่งชั่วร้ายมาปะพรมน้ำมนต์มีอะไรต่างๆเนี่ยเอามาพรมน้ำมนต์ได้เลยสระยมนา
ครับ
สระยมนาเนี่ยนิยมชมชอบ
ครับ
อยากจะได้ให้คนนิยมมีเสน่ห์เมตตาต้องเอาน้ำจากสระยมนา
ครับ
ส่วนสระเกตยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง
ครับผม
เพราะสระสี่ทิศสี่จตุรมุขนี้เมื่อเอาน้ำมารวมกันเป็นน้ำพระพุทธมนต์
ครับ
ครับ
ทั้งเมตตามหานิยมปกปักรักษาคุ้มครองภัยได้ยศได้ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ต้องน้ำสี่สระนี้ที่อาจารย์ไผ่บอกว่าเอาไปทำพิธีต่างๆที่เป็นมหามงคลนั่นแหละครับ
ครับ ใช่ครับ